เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้ Toyota Corona ครับเหมาะกับการใช้งานเลยอึดถึกทนวิ่งทางไกลกันได้สบาย ตัวถังก็กว้างขวางครับนั่งสบายกว้างขวางสีสันยังสวยเงางาม อาจจะมีซีดมีด้านแดดเลียบ้างนะครับ สีเดิมๆบางๆเลยนะครับ รถปี 99 ครับ ภาษี 66 เครื่องดี แอร์เย็นพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เป็นเกียร์ธรรมดาครับเล่มชุดโอนครบเลย เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รุ่นนี้ขี่ทางไกลได้สบาย อึดถึกทน รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ สีสันยังสวยตามรูปนี้เลย ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นครับ ราคามอไซค์เอาไว้ขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้ได้เลือกกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ บอดี้เดิมๆไม่มีรอยชน ภายในยังสวยสะอาด เบาะผ้าเกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้า เบาะไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่โทรมไม่ยุบ หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ พิกัดดูรถอยู่อยุธยา ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ